สวัสดีครับ โอ้ยเปรี้ยว กินมะขามป้อม ไปลงตลาดนัดที่บัวหวันครับ เจอมะขามป้อมก็เลยเออมาชุ่มคอนิดนึง ซื้อข้าวครับพอดี ถึงตรงนี้ประมาณบ่ายสามกว่าเดินประมาณสิบกว่านาทีครับ อ่าเราซื้อข้าวนิดนึงพอดีข้าวที่บ้านหมดครับ ก็ได้เนื้อ เนื้อซี่โครงกิโลหนึ่งไปทำเนื้อแดดเดียวแล้วก็ได้อะไรอีกเนาะ ได้ปลาตัวหนึ่งครับ ทอดมันถุงหนึ่ง ก็มีพริกมีมะนาวมีกะหล่ำปีต้นหอมผักชีขึ้นช่าย แล้วก็นก นกกระทาคู่หนึ่ง คู่ละห้าสิบบาทครับเดี๋ยวผัดเผ็ดเย็นนี้แล้วก็เครื่องผัดเผ็ดนิดหนึ่ง สิริรวมแล้วหมดไปก็เยอะอยู่เหมือนกัน เจ็ดแปดร้อยครับของนิดเดียวก็แพง แปดร้อย ก็เดินทางกลับครับผมผมออกมาจากที่ทำงานเกียต่อจาก อี พี ที่แล้วครับคลิปที่แล้ว ออกมาก็พอดีเสร็จมาออกมาประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสองสี่สิบครับ ตอนแรกว่าว่าจะนั่งคุยกับช่าง แล้วพอดีเขาก็ยุ่งวุ่นงานอยู่มันช่วงบ่ายแล้วก็คือเร่งงานให้เสร็จก็เลยไม่ได้คุยกันแล้วตอนเช้ามาได้พูด ได้คุยกันนิดนึงอยู่ <coughs> โอ้ยขึ้นจมูกเปรี้ยวครับมะขามป้อมลูกเบลเลอร์เลย เหรียญห้า ไม่ใช่โตกว่าเหรียญห้าเหรียญสิบ มีกี่ลูกไม่รู้ถุงละยี่สิบบาท เรื่องนี้ให้ลูกเดียว ชุ่มคอดีครับ กินเสร็จแล้วกินน้ำตามหวานลงเลย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับผมอย่ามาคุยอะไรเอออย่ามาคุยด้วยเฉยๆ ที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็เพราะ ไม่มีคอนเทนต์ครับไม่มีไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรเลยก็อยู่บ้านอยู่เฉยๆครับ ก็ เนาะ อย่างว่า งานทุกวันนี้หายากครับ ใครมีงานมีการก็พยายามกอดกอดเอาไว้ให้ดีครับแน่นๆ ตัวอย่างของผมวันนี้เออมาเจอพวกพวกพวกที่ทำเคยทำงานด้วยกัน วันนี้นัดเข้าโรงงานด้วยกัน ก็มาเจอเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวคุยให้ ก็ยังไงก็ได้ขอมีงานทำก่อนช่วงนี้บอกเออรับมาเถอะ ปัจจุบันแถวแถวนี่ค่ะรังสิตแถวธัญบุรีเนี่ยครับ ก็พอได้อยู่ แต่มีงานเนาะดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆถ้ามันเที่ยวได้ก็เที่ยวก็ไม่เป็นไรครับผมเที่ยวคนเดียวเราไม่ต้องไอ้นี่กับคนอื่นมากมาย ออกแต่เช้าครับ กลับสักประมาณสักสี่โมงห้าโมงเย็นนี่ก็ได้ครับ ไปคนเดียวมันไม่ต้องรอใครครับผมทำงานคนเดียวมันก็ดีอย่างหนึ่ง ซื้อของอุปกรณ์ วันนี้ก็ได้ค่าแรง ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ ขีดสกัด ประมาณเมตรกว่าๆครับ แล้วก็สายไฟเราก็ต่อให้แล้วก็เปลี่ยน โคมหกดวงครับ แล้วก็เช็คนั่นเช็คนี่ครับ เช็คมิเตอร์ไฟเช็คเปลี่ยนโคมจีนโคมอะไรไป ก็ง่ายๆครับ นายเรียกใช้ก็ไปครับ ก็ก็ดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆครับได้ค่าข้าว ก็พอดีได้ตังค์มาก็ค่าแรงก็ซื้อข้าวแล้วครับ เรียบร้อยแล้วค่าน้ำมันรถก็เติมน้ำมันไปแล้วครับเมื่อเช้าก็พอดี ก็ยังดีครับ ยังดีพอได้มี ดีกว่าข้าวเนื้อ ถึงวัดไผ่แล้วครับ ผ่านหน้าวัดไผ่แล้ว วันนี้ตลาดนัดวัดไผ่ก็มีครับ แต่มันเสียอย่างมันไม่มีที่จอดรถครับ ถ้าจอดในวัดก็ต้องเดินออกมาไกล เพราะว่าอยู่หน้าวัดอยู่ริมถนนเลย ก็ไปซื้อซื้อตรงตรงประวันนั่นก็ที่จอดรถกว้างครับ จอดข้างถนนก็ได้ จอดนี่จอดข้างในก็ได้ ช่วงนี้คนยังไม่มายังไม่เยอะครับ อ่าลืมถ่ายให้ดูเลย ดูที่หน้าตัวเอง ตอนนี้ก็สามโมงสี่สิบห้าแล้วครับ วัดไผ่นี่อยู่ใกล้ก็จริงครับ ไม่เคยได้มาเลย หยุดบ้างอยู่ครับ แต่ไม่รู้จะมาทำอะไร มันไม่มีอะไรจะซื้อ มาก็ไม่รู้จะเดินดูอะไร มาก็ร้อนก็นอนอยู่บ้าน ถ้าพวกปลาเค็มปลาร้าน่ะน่าเดินมาซื้ออยู่ครับ แต่ช่วงนี้พักหลังมากินปลาร้าขวดเนาะ ปลาร้าต้มสุก เออมาลืมได้มะละกอด้วยลูกหนึ่งตำมะละกอ สี่โมงกว่าเด็กกำลังเลิกเรียนเนาะ ใกล้จะเลิกเรียนแล้วล่ะ ผ่านหน้าโรงเรียนบรรหาร ก็ดูกันเรียวๆครับผมเดี๋ยวถึงบ้านเนาะก็ขอจบคลิปเลยถ้าถึงบ้าน ไม่มีอะไรครับดูเส้นทางดูอะไรเรื่อยเปื่อยนะขอขอลงก็เวลาก่อนครับ น่าจะได้ครับเวลาแต่ ยอดซับไม่มีแค่นั้นนะครับผมปีกว่าปีครึ่งแล้วครับ ทำช่องมา ขออย่างเดียวขอผ่านเกณฑ์ก็พอครับไม่ได้เอาอะไรมากมาย อยากรู้ว่าเขาทำแล้วเป็นยังไงมั่ง ก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวจะตัดต่อในโทรศัพท์บางทีก็เรียวๆครับผมถ่ายทีละช็อต ช็อตไหนที่มันไม่ค่อยไอ้นี่ก็ตัดทิ้งอย่างเดียว ไม่ได้เพิ่มอะไรมากแค่ขยายช่อง ขยายเอ่อขยายอะไรนะ ขยายหน้าจอเฉยๆ บางทีก็ซูมบางทีก็ลดมั่ง แต่นี้โล่งๆอยู่ข้างทางโล่งๆเขาเขาตัดต้นไม้ครับ ตัดนานแล้วล่ะเป็นเดือนแล้วล่ะแตกกิ่งแตกอะไรใหม่หมดแล้ว น่าจะประมูลกันหรือเปล่าไม่รู้ ประมูลตัดแล้วก็ขายขายเป็นขายเป็นปืนไม้ปืนตันละพันสอง น่าจะประมูลขาย ข้างหน้าเราก็จะเป็นแม่น้ำ ท่าจีนแล้วครับแยกแม่น้ำท่าจีนแล้วนะ ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับอีกไม่ไกล อีกนิดหน่อย ทันไฟเขียวพอดีเลย แล้วถ้าไม่ทันไฟเขียวก็จะเลี้ยวขวาครับ วิ่งไปออก บางซอ สะพานแม่น้ำท่าจีนครับซ้ายมือก็เป็นวัดท่าเจดีย์ ก็เข้าเขตตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องแล้วครับ ตอนนี้ถ้ารวมกิโลหลักกิโลเมตรวิ่งก็อยู่ประมาณสัก เท่าไหร่ดี อ่ะตีเลขกลมๆหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลครับ อาจจะเกินนิดนึง แต่นั้นไปห้าร้อยสิบหกลิตรก็เหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดลิตรครับ เหลือน้ำมันประมาณเจ็ดลิตร ก็ครึ่งหนึ่งครับ ถ้าเราไม่วิ่งเร็วนะ ก็มีอัตราการแซงก็อยู่ประมาณสักร้อยร้อยสิบร้อยยี่ครับ ตอนนั้นก็วิ่งอยู่แปดสิบเก้าสิบครับไม่ได้ไปวิ่งเกินร้อยเหมือนอย่างนี้ก็ประมาณแปดสิบกว่าครับไม่ถึงเก้าสิบเลย โอ้โหไฟเขียวนะเหลืองแล้วแดงแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นแยกบางสามครับผม กินมะขามป้อมไปลูกหนึ่งเหลือลูกหนึ่งกะว่าจะกินสักสองลูก กินน้ำเข้าไปหวานแล้วชุ่มคอแล้วก็หยุดแล้วครับ ต้องมีพริกเกลือนิดนึงถึงจะอร่อย กินเป็นยาระบายได้ครับผมกินให้ชุ่มคอเป็นยาระบายกินเยอะแล้วก็กินน้ำตามนี่ก็เป็นยาระบายได้ดี แต่ก็ดีครับช่วงนี้กำลังอืดๆท้องมันมนๆท้อง ช่วงนี้ก็พักตับมาได้สิบกว่าวันนะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วครับ ในการพักตับ ก็ไม่มีอะไรไม่มีเหตุผลอะไรมากครับที่พักก็คือไม่อยากกินก็เบื่อ ก็เนี่ยอย่างนี้เลิกงานมาทุกทีก็จะนึกอยากเปรี้ยวปากเอออยากสักหวานหวานเจี๊ยบสักหน่อยสิ ไม่นึกอยากครับอยู่เฉยๆเลย เหมือนตอนเย็นก็ หกโมงกับทุ่มนึงก็กินข้าวเย็นแล้วอาบน้ำแล้วก็นอนก็พักผ่อนก็นั่งดู โทรศัพท์ดูเกมดูอะไรไปเล่นเกมเล่นโทรศัพท์เล่นทุกอย่างครับ เก็บไปโน่นมานี่ฮะก็สามสี่ทุ่มก็นอนเช้าก็ตื่นปกติครับ ก็โอเคดีครับไม่ปวดหัวดีแต่ถ้าตอนกินก็กินครับกินหนักกินทุกวัน แทบจะทุกวันครับปีนี้เพิ่งจะมาหยุดนี่ครับเคยหยุดอยู่สองวัน ไม่สบาย แต่นี่รู้สึกว่าถ้า ช่วงเที่ยงสองสามวันมานี้รู้สึกจะปวดหัวช่วงก่อนเที่ยง เหมือนเราไม่ได้กินกาแฟตอนเช้า รู้สึกเริ่มมากินกาแฟวันนี้กินไปก็รู้สึกมีมึนๆหัวนิดนึงแต่คือ มันก็ไม่ปวดไม่จี๊ดเท่าไหร่ครับหรือว่าเราติดกาแฟไปแล้วแต่ก็ บางวันไม่กินก็อยู่ได้นะแต่มันปวดหัวก็กินยาพาราสองเม็ดตอนเที่ยงแค่นั้น ก็จบ ก็พยายามจะไม่อยากจะกินยาไม่อยากจะนี่มากมายครับ วันนี้มีจิ๊ดๆมานิดนึงก็เออก็หายแล้วทำงานคิดเรื่องงานเรื่องอะไรไปก็หายปวดหัวครับ ก็ได้ออกมาข้างนอกทีก็เพลินดีครับผมได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอยู่ในบ้านก็จำเจครับน่าเบื่อ น่ารำคาญ ไม่ใช่น่าเบื่อ ได้กี่นาทีแล้วไม่รู้สิบแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้ก็จะไม่คึกคืนเท่าไหร่ครับพรุ่งนี้ครับมันพฤหัสเนาะ ตลาดเป็นนัด เดี๋ยวนี้ก็มีครับตอนเย็นๆก็มีก็มีมีอาหาร สุกพวกย่างพวกไอ้นี่ก็มีครับ ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง แล้วก็มีพวกผักสดปลาของสดครับ เดี๋ยวถ้าเยอะๆจริงๆต้องพรุ่งนี้ครับก็คือมันกับนัดเนาะ จะเยอะหน่อย อันนี้เรากลับเส้นล่างดีกว่าแต่เส้นโน้นก็สองกิโลกว่าครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิง ของสดก็กินง่ายครับแถวนี้นี่ร้านไก่สดร้าน หมูร้านอะไรก็มีครับ ไม่ต้องวิ่งเข้าไปอำเภอ วิ่งมานี่ครับแป๊บเดียวครับก็พอๆกันเจ็ดแปดกิโล วิ่งเส้นล่าง นะคงจะไม่ท่วมครับปีนี้ขออย่างขออย่าให้ท่วมเลยอย่าให้พายุเข้าครับ แล้งสักปีสักแห้งสักสองสามปีให้ต้นไม้โตมีร่มมีเงานิดนึงก็ยังดีครับ แต่ถ้าท่วมมาปีนี้ทุ่งฝั่งซ้ายมือนี่เขาคงจะไม่น้ำคงจะไม่เข้าครับปีนี้ ถ้าถ้าถ้าน้ำน้ำมานะเพราะถนนนี่ก็ยกสูงแล้วฝั่งโน้นเขาก็ทำคันทำ ทำคันคลอง ทำเขื่อนทำอะไรกั้นเรียบร้อยเลยประตูนงประตูน้ำทำ เสร็จแล้ว ก็ดูอยู่ครับถ้าไม่ท่วมก็ว่าจะปลูกเอ่อ ก็จะเอาถั่วฝักยาวมาลงแล้วก็เอาข้าวโพดมาลงสักนิดหนึ่งครับตรงนั้นว่าจะถอนต้น ผักออกไปสักครึ่งหนึ่ง ลงข้าวโพดอ่าลืมเลยว่าจะซื้อ ผลไม้ไปให้ ตัวเล็กมันกินซะหน่อย ลืมเลยออกมาก็ลืมเลย ตอนนี้ในทุ่งทั้งสองฝั่งก็ เกี่ยวหญ้าเอ้ยเกี่ยวข้าวไม่ใช่เกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวกันแล้วยังยังไม่มีใครทำนาครับผม ยัง แช่ฟางแช่ไอ้นี่อยู่ตอซังอยู่ ยังไม่มีใครทำเนาะ ถ้าทำตอนนี้ ตอนนี้เดือนเก้านะก็ตีไปสักเดือนสิบสิบสิบเอ็ดสิบสอง สี่เดือนก็เกี่ยวประมาณกุมภา กุมภาลงอีกทีเมษาก็แล้งก็ลงไม่ได้อีกเขาก็เลยพัก พักกันนิดนึงครับพรุ่งนี้ก็อีกไม่เกินสองวันสามวันก็น่าจะเกี่ยวครับ สายมือ เกี่ยวแล้วก็ทีนี้มหกรรมเผาฟางกัน ไปลืมเลยครับแถวนี้ มหกรรมเผาฟางอยู่กลางทุ่ง เริ่มครับ แต่ว่าแต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่เผาพร้อมกันครับ เกี่ยวคนละครั้งก็ บางคนก็เผาครับ คือรถ รถตีฟาง รถอัดฟางเข้าไม่ถึงครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเผา มันไม่มีทางให้รถอัดฟางวิ่งเข้า แล้วอีกอย่างหนึ่งมัน มันแฉะน้ำด้วย ปล่อยไว้มันก็ ฟางจะเปื่อยเนาะ ก็จำเป็นต้องเผา ถ้ารถอัดฟางเข้าไปได้ เข้าไปถึงก็สบายเลยครับ ขายได้ โอ้โห เก่งมากเลยผู้หญิงนั่นน่ะ เอารถไถนาเดินตามแบบไม่มีคลัตช์กำเลี้ยว ต้องใช้แรงเลี้ยว แรง แรงเหวี่ยงอย่างเดียว เสียงลมครับ แอร์ก็ไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่ เปลี่ยนตู้แอร์มาแล้ว อย่างว่ามันร้อน วันนี้ดีครับ ดีจอดในซอง จอดไม่ได้จอดตากแดด เย็นๆหน่อย แก้ไม่หายครับ ไม่รู้จะแก้ตรงไหน ส่วนไหนของแอร์ดี หน้านี้ก็เพิ่งจะเกี่ยวไป ตอนนี้ข้าวราคาสูงครับ ราคาแพงหมื่นกว่าบาท ก็น่าเกี่ยวก็ดีใจกับชาวนาครับ คนที่ทำนาก็ยิ้มได้ครับ มารอบนี้ หมื่นพัน โอเคครับ มาถึง ซอยเข้าบ้านแล้ว ลูกสาวอยู่ข้างหน้า คนนั้นกับใคร มากันนะจ๊ะน้องพลอย โอเค ก็ถึงบ้านแล้วครับผม ก็ขอจบคลิปการเดินทาง ดูถนนไปด้วยกันครับ ชิวๆไปด้วยกันเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตาม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เจอกัน อี พี ต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับผม พ้อกัน อี พี หน้าเด้อ สวัสดีครับ